สวัสดีค่ะ
นี่อะไร
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เย็นเย็น อย่า
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ วันนี้ เลี้ยงอาหารนะคะ ก็นี้
เดี๋ยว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 เราตกใจที่เห็นผลไม้
ฮะ อะไร
นี่นี่นี่
เอ้าผลไม้นี้ทานฟรีเหรอคะ <laughs> ผลไม้นี้ทานฟรีเหรอคะ ตกใจค่ะ
ทุกท่านนะครับ
เอ็นตั้งไว้บนโต๊ะนะ
จะว่ากันนะ
โอ้
ฮะอะไรนะ
ของอะไรนะ
ของคุณตา
ของคุณตา
ของคุณตาเจ้าของร้านเหรอ
เสือตกใจ
อ๋อ
นึกว่าแต่ไว้ให้ เอฟ ซี ที่ที่แบบว่าลูกค้ากิน อ่ะ
ของเจ้าของร้าน
อ่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ สั่ง
ใจ
ข้าวนะคะ ข้าวกล่อง นะ อืม ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่สั่ง
มาดูมาดู
ข้าวนะคะ ให้กับน้องเฟิร์นน้องฟางเอสเอ็นก็สั่งกะเพรากุ้งนะคะ
สิ่งที่ดาด้าอยากกิน นี่
ก็กะเพราไข่ดาว
ขาหมูสูตรสวิตด้วยนะคุณเพชรวงเล็บ
แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อขนมนะคะจ้ะอ่าขอบคุณ เอฟ ซี นะที่
สวิตเซอร์แลนด์ด้วย
เอ่อให้งบนะนะจ้ะเอ่อให้น้องเฟิร์นน้องฟางนะได้
วันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนะ
โอ้ มีขนมอันนี้ด้วยป๊าด
อันนั้นเป็นขนมดอกดินนะคะพี่
ขนมอะไรนะ
ขนมดอกดินค่ะ
ขนมเฮ้ยขนมดอกดิน เสือ
นี่นะ
ไส้เค็ม
ขนมดอกดิน
ใช่ค่ะเอาดอกดินมาทำ
โอ้โห
ขนมดอกดินเป็นอย่างนี้นี่เอง
นี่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 
อ๋อ
ดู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 
จากที่เราเคยเห็น
แต่เรากิน
ดอกดินนะฮะแต่ว่านี่คือเป็นขนมเลยนะฮะ
อืม เรานึกว่าแต่ใส่ดอกอัญชันนะเมื่อกี้น่ะ
มันจะสีเข้มกว่า
เหมือนเหมือน เหมือนไหมเหมือนไส้
อุ้ยทำไมน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเขากลิ่นดูน่ากินเนาะ
มันมัน สีใกล้เคียงอัญชันแต่ว่าสีมันจะเข้มกว่าสวยกว่าเนาะ
เออนะขึ้นจมูกเลย อ่ะป้าไทยบ้านไหนบอกซื้อปลา
ดิน
คือแล้วก็จดสั่งไปแล้ว
บอกไปเลือกปลาไหมอ่ะ
ไม่ต้องเลือก
อืมไม่เราจะได้ดู
ชอบตัวไหนเลือกเลยค่ะ
ปลาเผาฮะ เอฟ ซี ดูฮะ
อันนี้ก็พิเศษนะฮะแดก้บ้างนะครับผมเพื่อสั่งปลาเผาไป
โอ
อันนี้จะเป็นแคบหมูนี่
นี่ค่ะ โอ้นี่ค่ะ
อันนี้กระปุกเล็กสามกระปุกห้าสิบค่ะห่อใหญ่นี่ร้อยหนึ่ง
ยำนงยำแหนมอะไร กากหมูก็มีอันนี้ทอดเองหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะทำเอง
อ๋อกากหมูก็ก็ทำเอง อืม
ปลานี่ราคาเท่ากันหมดเลยเหรอ
นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูนะอาหารตามสั่ง
มีร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกค่ะแล้วแต่น้ำหนักตัวเล็ก
สารพัดอย่างเลย
อืม
ตัวใหญ่
เลยนะ
อืมอันนี้รู้อันนี้รู้เลยว่าร้อยหกเนี่ย
เอาตัวเอาตัวที่ใหญ่เลยเอาตัวที่ใหญ่เลยอ่ะ
ตัวใหญ่นะ
อืม
จ้า
อืมอ้าวจัดไป ป้าแตน
เป็นเล็กค่ะ ค่ะ เอาเพชรที่บอกเลย บอเป็นปานกลางเล็กหน่อยไหม ไปทักษะ
อืมอืม
ตัวใหญ่ที่สุดนะคะคุณแม่สุซาน่าจ๋า
อืมอ่าใหญ่สุด
เลือกตัวใหญ่สุดอ่ะ
เออ
เท่าไหร่เท่าไหร่นะ
ร้อยหกสิบบ่
ร้อยห้าร้อยหกร้อยหกสิบ
ร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อ
อันนี้ร้อยห้าสิบอุ้ย
ร้อยห้าสิบโอ้
ถือว่าแบบถูกอยู่นะ
โอเคเลย
เออ โอ้แดดแรงอุ้ยปลานี้ตัวใหญ่เนาะเขาขายหรือเปล่าปลานี้น่ะ
ไหน
ปลานี้ก็เอาบาร์โค้ดไปค่ะ
เนี่ย ปลาเนี้ย
อันนี้สองพันห้าค่ะ
เอาสองพันห้าพี่แอน
โอ้เขาขายสองพันห้า
อ๋อนี่
เสือแคบหมูก็ทำเอง
แคบหมูทำเองนะ
สูตรคีโตนะคะพี่น้องน้ำมันกินแล้วไม่อ้วน
เออ
อ๋อ
ไม่อ้วนเสือกินแล้วไม่อ้วน
ถุงใหญ่นี่เท่าไหร่ครับ
ถุงใหญ่ร้อยหนึ่งค่ะ อันเล็กอันละยี่สิบสามอันห้าสิบ
อืม
อ๋อนะอันใหญ่หนึ่งร้อยนะอันเล็กยี่สิบบาท
อุ้ยมีส้มตำด้วย
ปลาเผาเนี่ย
โอ้มีส้มตำด้วยเนี่ยตำทุกอย่างเลยตำอเมซอน ตำหอย ไปเดี๋ยวเราไปไปโลตัสไหม ไป
ร้านแม่ลาวัน
แม่ลาวันยุ
อยู่ตรงข้าม
รู้แต่
เยื้องๆกับโลตัส
โลตัสบ้านม่วง
เรามากับพี่นุวัฒน์บ่อยมากแต่ไม่รู้ชื่อร้าน
บ้านม่วง
อืม
อยู่ข้างในก็เป็นห้องแอร์ได้ค่ะ
จ้า
ข้างในมีห้องแอร์บริการด้วย
มีมีที่นั่งห้องแอร์ด้วยนะ
โอ้ อ่าถ้าใครมาหน้าหนาวก็ต้องนั่งข้างนอกเนาะตากแดด อืม อ๋อนะคะมาแล้ว เอฟ ซี เอ้ย เราก็เดินมาที่โลตัสนะ เอฟ ซี นะ มีอะไรในโลตัส นะคะอ่ะ เสือเข้าไปแล้ว โอ้ อ่ะป้ายเหลืองฮะทุกคน
เออเอาอะไรอะไม่เอา
เอาเสือไม่เอาเหรอ อืมนี่ไง นี่ค่ะเขาลดราคากีวี นี่นะสลัดอู้มะพร้าวน่ากินมาก อู้แตงกวาสิบบาทก็มี อาหารเจมีเข้ามาหรือยังเนาะอาหารเจ นี่ไงเต้าหู้เสือเต้าหู้ที่แซ่บๆอยู่นี่ นี่ นี่ไง อ่าที่เรา กินอร่อยมากเลย นี่เต้าหู้แซ่บๆ อืม ค่ะ นี่นี่ค่ะ เออเขาเรียกว่า ย่าน้องฟางเนาะก็มีโรงงานปลาสบะนะคะจ้ะเขาทำปลาสบะ ขายนะ เอฟ ซี ซื้ออะไรเนาะไปให้ลูก เออให้เขาทอดกิน นี่นะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มอบของให้กับน้องเฟิร์นน้องฟางเอ้ามีแผ่นปอเปี๊ยะด้วย โอ้มีแผ่นปอเปี๊ยะด้วยห่อปอเปี๊ยะกินดีไหมเรา เออเนาะ อืมอ่ะซื้อไปให้ลูกก่อนของลูก นะอะไรเอ่ยอันนี้ไก่คาราโอเกะวาสังวา โอ้อันนี้อะไร โอ้ พอดีเขามีให้เลือกเยอะ เขามีให้เลือกเยอะเราก็เลือกไม่ถูกไม่รู้ลูกเราจะกินอะไรนักกงนักเก็ตนะคะ จ้ะเด็กน้อยเขากินอะไรเนาะนะ เออนักเก็ตหรือเปล่า อ่ะ อันนี้อะไร อันนี้ต้องชุบแป้งทอดบอก อืม ไก่คอตอืม อันนี้เทปุระ เอา นะอันนี้อะไร โอ้ อันนี้เป็นข้าวนะ เอฟ ซี นู่นนะ อันนั้นอะไรซาลาเปาขนมจีบนะ เดี๋ยวเราเอาน่าจะเอาของทอดนี่แหละไปให้ลูก ให้ลูกทอดเนาะ เอฟ ซี เนาะ เออ ไหนดูอะไรเอ่ย เขาเป็นอะไรไก่ ไก่
ฝากลูกเหรอ
เออ ก็ซื้อไปให้เขาไง เออ งบ เอฟ ซี อืม ร้อย อันนี้อะไรนี่ เออ นักเก็ตบ่ อืม นะ ซื้อแบบไหนดีเนาะ อันนี้เป็นไก่กรอบ ไก่กรอบ ไก่กรอบ อันนี้อะไร นักเก็ต อ่ะ ซื้อเป็นนักเก็ตดีกว่าเนาะ เอฟ ซี เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะซื้อแบบไหนดีนะ เออ เอา เอา ซื้อแบบนี้แหละให้เขาไป อืม แล้วก็มีขนมด้วยนะ มีขนมนะ อ่า นี่นะ น้องเฟิร์น น้องฟางก็ชอบกินอันนี้นะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ อ่ะ จัดให้ จัดให้ สองกล่องเลยนะคะ อ่ะ หอบแล้ว เอฟ ซี เอ้ย นี่นะคะ นี่ หอบเลยฮะ ตะกร้ามีไม่ใส่ฮะ
หอบฟางหอบฟางเหมือนกัน
ดูฮะ
หอบฟางหอบฟาง
อันนั้นหอบ อันนั้นหอบกะทิ <laughs> รู้เลยจะไปทำของหวานหรือเปล่านี่ เออ เอา อืม อืม ไป โอ้โห ตะกร้ามี นี่ ตะกร้ามีก็ไม่ใส่ดูเสือ <laughs> เสือ ตะกร้า เอาตะกร้ามาแน่
โอ้ย
เดี๋ยว
ข้าเจ้าไปสาย
เดี๋ยว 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 เสือ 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 stop ก่อน stop ก่อน
stop ทำไม
stop
เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อเอาเอาวางมา
บอก เอาเอา เอา เอา โอ้โห มาซื้อมาซื้อของแต่ก็ไม่เอาตะกร้าไม่ใส่
เอ้ย
อ่า เสือบอกว่าหานม
สองแพ็คเจ็ดสิบบาท
อืม โอ้ กินนมเจด้วยนะเนี่ย อุ้ย
ตรงไหนล่ะถามเขา
นกนี่แหละ
อะไรเหรอ
แต่ว่าไอ้นั่นไม่มี รส รสดีผงซุปคนอเจนะ
อืม
ไป
ที่นอนพับ
ที่นอน ไปให้เฟิร์นนี่ซื้องี้
นอนดีไหม
เปิดแล้วไงบ้างชอบไหม
นุ่ม นี่ เฟิร์นชอบมากเลย มันบอกนุ่มมาก
อะไร
ที่นอนลดราคา
เออ อืม
บาทค่ะ
ค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ค่ะ แล้วก็แม่สุสนา แล้วก็ครูบุครูลอยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ท่านมีมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ครัวกลางตุ้มโฮมนะคะ สวัสดีค่ะ